Here comes the music.
เห็นสกินเถอะพี่พ่อนมันดูไม่สมส่วน
กราบสวัสดีครับผมอยู่ผมแคชเชียร์ผม วันนี้กลับอยู่ในเกม Blox Fruits กันผมกับ Roblox เนาะแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญกันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ก็จะมาตีรอนะผมแก้แค้นนะผม แล้ววันนี้ก็คือคนคงแปลกใจว่าทำไมผมเพิ่งเปลี่ยนชุดนะผมใช่ผมเติม <laughs> เติมเปลี่ยนชุดนะผม เติมเปลี่ยนชุดนะ แล้วก็ไปฟาร์มเวลลอกนอกมาจนตอนนี้เอ้ยใจเย็น เจ้านี่จะตายฮะ <laughs> แล้วก็ผมก็ไปฟาร์มเวลจนได้1,400เนาะแล้วก็ fragment อีกนิดนึงแล้วก็ซื้อสีฮาคิด้วยใจเย็น แล้วก็ได้ผลแล้วก็ได้ผลปีศาจมาใหม่ก็คือผลพิษที่ผมอยากได้เนาะ
โอ้โอ้
ผม
อยากได้โดยอยากได้โดย
แปะแปะแปะ
โอเคนะผมมา
จะว่าไงอะ
อยากได้
ไม่ค่อยเต็มใจอยากได้เท่าไหร่
มันเป็นผลที่ผมอยากได้แล้วนะโอ้ผลมันคือผลปีศาจที่ผมอยากได้อยู่แล้วไอ้ผลพิษเนี่ยมันเป็นผลที่โหดนะผมมาก
แต่ไงคุณก็ติดผลสั่นใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ซื้อไปซะแล้วโอเคมาไปลงดันรอกันเลยตีรอกันเลย วันนี้ตีรอกันกี่รอบเนี่ย4 รอบใช่ไหม4 หรือ 3
กี่รอบก็ได้
4 หรือ 3 หรือ
กัน
2อ่ะเริ่มจากผมก่อนเลยก็แล้วกัน
ตามสั่ง
ต่อผมก็จะมาปั่น War Thunder ต่อ
เกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยเผื่อบอกคนดูไงอาจจะเขาอาจจะคนรีคอมเมนต์มาว่าเล่น War Thunder หน่อยครับ
จัดไปคือ
โอ้ โอ้ประมาณนั้น
มา อย่างเฮ้ย
เนี่ย
อยู่ไหนกันแน่น่ะ
คุณซื้อไปไหนแล้ว
อ้าว ต้องซื้อตรงไหนกันนะ
วันนี้
ไม่เคยลง ก่อนเลยมา
ไม่เคยลงไม่เคย
ไม่เคยซื้อโอเคภาษาบ้านๆไม่เคยซื้อ
ตรงนี้
ตรงนี้เหรออ๋อกระลุกไออ๋อคนนี้เหรอ อ่ะ กดซื้อเลย1,000 fragment อ่ะจัดไป โอเคได้ละ อย่าเผลอฆ่าตายเลยเว้ย เสีย fragment ฟรีนะ
เราจะมาปฏิบัติการฆ่าคุณแคทกัน
เชนี่
เอ๊ะ
จับกดน้ำ
<laughs> จับกดน้ำ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเคมาเร็วๆ
แคทขาสั้นเกินไปกระโดดไม่ถึง
ขาสั้นกระโดดเกินไป กระโดดไม่ถึง แล้วก็ผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรต่างๆจนผมได้อะไรแบบเขาเรียกว่าเล่นมาไกลนะผมจาก part ที่แล้วก็คือพูดง่ายๆคือคลิปที่แล้วเป็นคลิปดองนะผมคลิปดองนะผม มันคือคลิปดองนะผม
อันนี้คลิปสดใช่ไหม
ใช่คลิปสดเลยคราวเนี้ย
แม้กูอยากเห็นดองอีกนะ
<laughs>
ดูนะ
บางคลิปอาจจะดองไปสัปดาห์ก็ได้นะใครจะไปรู้
ดูนะวันนี้ถ่ายวันจันทร์นะดูที่จะลงวันไหน
เอ้ยก็อาจจะเป็นไม่น่าจะวันอังคารวันพรุ่งนี้แหละอาจจะได้ลง
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
โอเค
กดสิ
กดแล้วนะ มา แปลงร่างเลยนะผม มา บินไป คุมในโพเดียม
ใครแม่งทำหมอนลอยวะ
skill ลอยไม่มีนะ skill ผลพิษอะ
ใครวะ
ผลพิษไม่มี skill ตีทำให้ลอยนะ ไหนวะ
โดนคนเดียวเลย
หาตัวลอยไม่เจอ จะไม่ใช้ skill C แล้วกันแม่งปิดทัศนวิสัยเดี๋ยวภาพมองไม่เห็น
มึงแชทมาตีรองี้มันก็ต้องใช้แล้วแหละ
ใช้ได้ใช่ไหมโอเคจัดไป โอเคแก๊สลงกันนะผม เยอะเกิน
ตรงไหมรอเลือดไม่ลดเลย
ยิงพิษลงพื้นไปเลยนะผมเดี๋ยวมันก็เหยียบเองนะผมไม่ต้องกลัว
ถ้าไม่มีคนล็อกอ่ะ คนล็อกก็ล็อกไม่ใช่โดน
ไม่ใช่เหี้ยอะไรกูมองหาไม่เห็น
เห็นไหม โอ้โห โอเปะเอ้ย โอ้ สมแล้วที่แม่งเป็นมอนเกม skill ต่างๆไม่มี cooldown
ขึ้นชื่อว่าบอสก็เป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้ยจะมองเท่งแป๊บนึงบินหนีแป๊บ
แคสแก้แค้นรอหรือโดนรอแก้แค้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ไม่รู้จะไหวไหม
ไม่ไหวแล้วถือหมัดละ
โอ้ย มันแดดเร็วจนที่แบบ
แคทรีบหนีจากรอไปเลยไป
ก็จะพยายามวิ่งออกจุกๆอยู่เนี่ย
เอ้ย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 ตันแล้วตันแล้ว
แม่งแดดเร็วชิบหาย ที่นี่แดดเร็วมาก เอ้ยโดน บินหนีแป๊บ เราเติมเลือดมั้งนะผม โอเคเติมเลือดแป๊บ
เป็นการ ตีที่เงียบมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ เฮ้ยสมาธิไง
ใช่ใช่
สมาธิไง
น้ำแข็งล็อกหน่อยสิ
แหมตอนกูล็อกมึงก็ไม่ตีเนาะ
ฟิวไหมล่ะครับ
เฮ้ย
skill C เลยคุณแคท
ซีเลยซีเลยใช่ไหม
อืมหาไม่เจอแล้วก็ใช้
โอเคจัดไป
ตอนผลเวนอมมาแรกๆมันเท่นะทำไมตอนทำไปทำมามาดู
เฮ้ย กดผิดกดผิด เจ๊กดผิด
ไม่ได้ทันแค่ทัศนวิสัยครับนะทัศนวิสัยมึงโอ้มึงนี่
แล้วคุณแคทก็ตีโดนแล้ววะ แม่นมากพี่พล ยกนิ้วกลางให้เลย
โอ้โห เป็นนิ้วที่ดี
อืม
<laughs> เป็นนิ้วที่ดี
เป็นนิ้วที่ดี <laughs> เหมาะกับการส่งให้กันยิ่งนัก
เป็นนิ้วที่ดี
นี่
มันอาจจะเป็นคำทักทายที่ลึกซึ้งมากเลยนะเว้ยการที่เขาโชว์นิ้วกลางไงเป็นของลับเลยนะเว้ย
พี่พ่น มี พี่ยกกลางเลย
ลึกซึ้งมาก
รับ ยิ่งใจยิ่งนะไอ้ยี่โดนตันโดนตัน
เอาเปมาตีรอดีไหมวะ
ให้โอเปตีรอดี
วาร์ปแข่งกันรออะไรเงี้ย
ให้ก็เอาโอเปไอ้ skill เขียวอะล็อกแล้วก็ให้พระยืนตีให้อะ อย่างโอเปมันโดนขัด skill ยากด้วย ตายแน่มึง ลาก่อนรอบ๊ายบาย
โอเคได้อยู่
ทำไมเวลไม่ up อะแย่จัง
ล้างแค้นรอสำเร็จไปปิดคลิปขอจบเพียงเท่านี้
หยุดปะ
เดี๋ยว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 พลาดไปพลาดไป
บางทีก็แบบ สั้นไปนะ
เอาก็ล้างเสร็จแล้วไงก็ปิดคลิปแรกเลยรอเหี้ยอะไรล่ะ
เอ้ย เราที่ผมตีอ่ะที่ผมตีไปผมตีไป3 รอบไง ก็ต้องตีชนะอีกสองรอบเดี๋ยวผมซื้อต่อให้แป๊บนึงผมซื้อกัน
ซื้อต่อ
เออ
ไม่ขายผมไม่ซื้อต่อไม่เอาไม่เอา
ผมซื้อ
ของดีเก็บไว้ใช้คนเดียว
ผมซื้อ
ไม่ขายต่อผม
ผมไม่ใช่ผมจะซื้อรอใช่นี่
เอา
ซื้อรอด้วยโอ้
จะซื้อนี่ที่ตีรอ แป๊บนึง
ซื้อรอซื้อรอ
รอเลยซื้อรอ
แหมรู้ดิ
โอเค
ซื้อต่อซื้อต่อ
ไอ้พอนนี่
ใช่นี่อะไรวะเนี่ย
คุณแคทคุณแคทอยู่ไหนของเขาอะ
อะไรวะเนี่ย มาซื้อดีแล้วเราบิน
พี่อ้นพาคุณแคทไปส่งดิ
มาแล้ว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 แล้วซื้อมาแล้ว
ไม่ละไม่ละ
เงา
เมราเม
ครัวเขาใคร
ไม่ใช่ไม่ได้นะเมรา
อ้นพี่อ้นอยู่ดีๆก็อยากคุยใต้บันไดเลื่อน
แล้วมันคือบันไดเลื่อนเหรอวะตกลง
ไงไม่เคยเห็นข่าวอะแบบบันไดเลื่อนมัน
มา
เฮ้ย
ล่มอะ ไอ้ชะนี่ข้าหัว
มา มาเร็วมามามา
เดี๋ยวเดี๋ยว skill เรียกกูออกมามึงนี่ไม่ใช่ดึงนะเฮ้ย
อ้าว ติดเอาติดกัน
ผ่านเลย
เรียบร้อยละ เรียบร้อย
นี่มันไม่ได้ช่วยกูเลย
ฮัลโหล
ไม่มีสารน่ะ
ไม่ <laughs> หายไปอีกคนนึงละ
เอา มี
มึงไม่ได้ช่วยไอ้พอด
ออกแล้ว
นะใช้ skill เชี่ยนั่นตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ปาตีรอ
มึงก็ จัง
เรียกพร้อมตีนั่นแหละ
โคตรพร้อมเลย เรื่องคนพร้อมตีเลย
<laughs>
โอ้ โอ้แต่ละคนเป็นครึ่งหลอด แต่ละคนเป็นครึ่งหลอด ไหวไหมเนี่ย
ไหวไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
ดูจากสภาพไม่น่ารอด
อ่ะ
ไอ้ก้า มันก็ตี มันก็ตีจับนี่แหละเนี่ย
เอ้ยใจเย็น
ได้ได้ปกติ
จะ
เอาละเอาละ
ส่งไปรีเลือดให้เต็มหลอดเลยไหมฮะ
รีตัวเถอะ
มาตีกันเลยไหม
เอาเลยมา
ตีเลยตีเลย
จัด
ตีกันตีกันทั้งตีกันทั้งแบบนี้แล้ววะ
ตีเลยเลือด เริ่มเลย
ไปกันเลย
ดูออกในคราวนี้ก็
ไม่ตายหรอก
ดูออกเลยว่าเลือดรอเป็นเลือดอันไหนเลือดรอแม่งจะเป็นเลือดเต็มเว้ย
เลือดรอมักเป็นเลือดอันที่เต็มหลอดจำไว้
ใช่
เลือดคนไม่เต็มหรอก
<laughs> เดี๋ยวใช้เลือดคนไม่เต็มหรอก
ไม่เต็มเหมือนคนที่เป็นเจ้าของเลือดเลย
<laughs>
ดีนะเลือดกูเต็มกูเลยเต็ม โอ๊ยโอ้ไม่เต็มแล้วไม่เต็มแล้ว
<laughs> เต็มอยู่ไหมฮัลโหล
โอ้แม่ง
ไม่เต็มแล้วไม่เต็มแล้วเหี้ยโดน skill เดียวไม่เต็มเลย
ปลิวเป็นใบไม้เลยคราวนี้เวนอมแม่ง
รอล็อกพี่พ่นดิ เหมือนไส้
ล็อกให้ละ
เสียกลางหัวเลย
เออ
รอแม่นจะตาย
โอ้ยกระตุกเลยเว้ยเอ้ยสแปมรัวๆเลยที่นี่ สแปมรัวๆเลยโอ้โห
เอ้าเกี่ยวอะไรเนี่ย พี่พ่นเอาโมจิมาตีรอไป
เอ้ยโดน
ไอ้เจดียิงต่อกู ไอ้เจดี มึงรู้ไหมภารกิจยิ่งใหญ่กูคือการทิ้งระเบิดไอ้เวรประกาศมันตีมายิงต่อกูพัง
รอ มองเทง
มันดีรออะไร
ไม่ เราต้องไปต่อ
ชาติทหารญี่ปุ่น
เวทจักรวรรดิ4 3 2 1ถึงกูจะไม่มีต่อแต่เมื่อก่อนระเบิดน้ำลึกกูไปกินไอ้เหี้ย
บอดมาเวล เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับคลิปตีล้อเนี่ย
ไม่รู้
เอ้ย
ไม่ย้ายไปห้องทำคลิปไหนแล้ว
เกือบมองเท่ง อยู่ไหนวะรออยู่ไหน
ห้องทำคลิปมีไว้แค่อวดจำไว้
เจอแล้ว ใช่มีไว้แค่อวด
ใช่
ใครสร้างวะ
เออกระตุกเลยกระตุกเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคลิปนี้อาจกระตุกขออภัยนะผม กระตุกกระตุกหน้าจะกระตุกมากเลยซ้ำตรงนี้เออโดน เกือบตาย
หน้ากูไปทาน
เอาสิมา
แพทคุณแพทยอดวิวตั้งเยอะแต่คนดูน้อยแต่ไลค์น้อยน้อยเนาะ
ก็ใช่เป็นนั่นแหละช่องผม
มันก็เป็นปกติของการทำ YouTube ไปไอ้เหี้ยคนเข้ามาดูแต่ไม่กดไลค์ให้
ใช่ ก็ไม่ซีเรียสหรอกอย่างน้อยก็มีคนดูก็ดีใจแล้ว
คุณแพท dislike เลยนะ
dislike ก็มีอยู่มี
เออให้เขามากด dislike ให้ก็ยังดีอ่ะ
ตายหากู
ไอ้เหี้ยดีกลับมาดิ
กำลังใจ
ไอ้สัส
กับปาดา
เอาเนี่ยมา สแปมสแปมพิษรัวๆเอาสิ
มึงมาดิไอ้เรือเยอรมันน้อย
สแปมพิษรัวๆ
คุณแค่อย่างน้อยเขามากด dislike ให้ก็ดีกว่าเขาไม่กดไลค์อ่ะ
กู ขอกลับคำมึงไม่น้อยก็ได้ไอ้เหี้ยไอ้นี่มันเรือพิฆาต
อามิเต
สแปม
เรือพิฆาตแล้วไงวะใส่เดียวได้หมด
กลัวอะไรวะกัน กลัวอะไรวะการอบก็แค่เหลือบพิฆาตไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเว้ย
เออ วอร์ทันเดอร์ได้แล้วน่ะ
ยกไหม
ถ้าวอฟถ้าเกิดเป็น
คุณแพทจะตายคุณแพทจะตาย
รอวอชิปก็อีกเรื่องหนึ่ง
ปกป้องคุณแพท
เอาตรงๆนะไอพลถ้าเกิดมันเป็นวอฟแทงกูจะไม่ว่าเลยนะแต่เฮียนี่วอทันเดอร์
ทำไมวะ
วอร์เทนเดอร์
ถ้าเกิดมันไม่ยิงนัดเดียวกูตายอะนะ
คุณแพทไปคุยกับลากมะม่วงแล้วคุณแพทถอยไป
ตายไปวะ
คุณแพทกูไปคุยกับลากมะม่วงแล้ว
ยั ยัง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  ยังอยู่ยังอยู่
บอกไม่เล่น
ยังครบ
ระดาษ
ยังครบ32 อยู่
เล่นแต่คนเลือดน้อยอ่ะดูดี
ยังครบ32อยู่ใจเย็นยังครบ32อยู่
ยัดโดดอากาศไว้เล่นบนอากาศไว้
วิ่งกลับไปเติมกระสุนไอ้เหี้ย
บินมาแล้ว
เฮ้ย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 รอปิดโดม
พวกเขาให้ พุ่มในโพเดียมพุ่มในโพเดียม
เสียดายว่ะไม่
เย้ ตันมาทีหนึ่ง
เสียดายว่ะภารกิจทิ้งต่อทิ้งได้แค่อันเดียว
ที
พวกเขาให้
mission complete โอ้
เออคุณแก๊สผม
เราไม่อัพเลยอะคุณแคทรอแม่งดอกเวลน้อยเกินรับไม่ได้
แนะนำแล้ว ไอ้ยคุณแก๊สคุณอยากได้เงินเยอะไหมคุณเล่น speed สายสปีดโบ๊ทไปรัวๆเลยเว้ยเชื่อผมไอ้เจ๊ย
โอ้โห
ถ้าคุณเล่นได้สักพักหนึ่งอ่ะมันคุณจะได้เรือที่เป็นโคสัตว์รัสเซียมาเลยเว้ย
ใช้เยอะแล้ว
อ๋อแล้วค่อยเอามา PP กับบนเรือใช่ไหม
เอาไงคือไอ้เหี้ยไอ้เรือสายวิจัยไอ้แบบมันไปสายหนักไอ้เหี้ยเรือสงครามโลกแต่พอไปดูสปีดโบ๊ทนี่มันเรือ
อ่า
modern นี่หว่า
เยอะจังชื่อเลย้
โอ โอ้โห
อ่า
เรือสงครามโลกในเกมบอกพุทธ ว้าว
อันนั้นมันยุคกลางอันนั้นยุคโจรสลัดเว้ยอันนั้นเขาเรียกว่ายุคกลาง
ให้
นี่คือกลาง
จิต กด
กับไอ้เรือง่อยๆพวกแค่นั้นอ่ะ
สลัดชูนิ้วกลางนี่ถือเป็นนิ้วกลางนะ
<laughs> กลางมากจริงๆโคตรกลางอย่างนั้นนะ
กลางหน้ามือ
กา เขต
อากระดากี
ปิดเรื่องปิดเรื่อง
ดินแดนแห่งความ เซนเซอร์แป๊บ เซนเซอร์
เซนเซอร์
กูมีเซนเซอร์ให้อยู่
ดินแดนแห่งความ
เอเจ ทันสมัยยิ่งนักมีระบบเซ็นเซอร์ให้ด้วย
กาดาเกิดดินแดนแห่งความเงียน
เยอะใจ
เงี้ย
พูดอะไรนะ
ตัดออกตัดออกไอ้เหี้ยไป
ตัดออกตัดออกตัดออกไม่น่าทันแล้วล่ะ
ทานยังไม่ตัด
ถ้าไลฟ์สดนะมึงเอ้ย
ไลฟ์สดแล้วมึงเอ้ย
มัน บอกเลยมัน
ไม่แน่
เงียน แดนเงียน
เงี้ยน
เงียน
เงาเมียน เงาเวียนคืออะไรอะ
เงียนนั่นแหละ
เมียนเมียนห้อง
เงื่อนลูกเสือเปล่า
เงียนไว้ไม่ใช่เงียนเงียนเงียนนะเงียน
อ๋อ อ๋ออ๋อนึกว่าเงื่อนลูกเสือนะ
คือแค่ หาเรื่องให้ชอบคนแค่ติดเหลืองอยู่ได้
เอ้ย
ยังไม่ติดหรอกยังไม่ติดหรอกนะ
เออใช่
เงียนนะเงียนนะ
ติดหลักไปจริง
พอติดไปก็คงเพราะพอถึงไม่ติดก็ทำไม่ได้อยู่ดีตอนนี้
ไอ้เหี้ย
งาเรียน งาเรียน
เออ เอาไป
ล็อกพอดีเอเร
ตายไฟเปรต
พ่นพ่นรอเล็งคนเลือดน้อยวางใช้ skill X
โอ้โห
รอใช้ดาบ skill X กับคนที่ตัวใหญ่ที่สุด
เงี้ย ตึกตึก
เอ็นมาก
ภารกิจไปทิ้งระเบิดใส่วัน
บินไหมพวกเขาให้ ฟิว โอเคอีกนิดเดียว เอ้ย
ปิงปิง ปิง
มึงคิดว่าไงวะกับการที่เอาปืน 13.13 มิลลิเมตรไปยิงเรือที่แม่งเกาะหนาเป็นร้อย
โอ้โหเข้าให้คือบุญหัว
มันแช่แข็งเนี่ยแม่นมากเลยอะ
ก็จริงอ่ะ ขนาด 20 มิลเอไม่จะเจาะรถถังไม่เข้าเลยแล้วเอาอะไรไปยิงกับเรือวะ
เอาซีโฟระเบิดรถถัง
ฟิว ซีโฟ
เหมือนสมัยนั้นมีซีโฟอ่ะ
เอ้ยโดนเต็มหัว ไม่รอ
เอ้าลูฟี่ออก
ฮะ ชิบหายละ
ลูฟี่ออกเอ้าลูฟี่หลุด
คนจับไม่อยู่ คนจับไม่อยู่
ลาม้าหลุดคุณแคท
อะไรนะลาม้าหลุดอะไรนะลาม้า
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ให้คุณแคทไม่มีตัวสตันอ่ะจะสู้ยังไง
เอ้ยโดน เออ
เย่ได้เรือสปีดโบ๊ทใหม่แล้ว
แคท ไม่มีตัวสตันน่ะ
เราก็ทำ damage หนักๆไปเลยอย่างเดียวเลย
อ๋อโดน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 
แล้วก็ทำ damage ให้เยอะที่สุดอะตอนเนี้ย
เออคุณแคทถ้าเกิดคุณแคทกลับมาเล่น War Thunder ผมแนะนำนะถ้าเกิดคุณอยากเล่นเรือเล่นตอนเช้าเว้ยถ้าเกิดไปเล่นตอนคืนไม่ยังมีพวกเชี่ยที่ไม่เป็นเรือ modern มาเว้ย
ว่าไม่น่ารอดหรอกคุณแคท
เออ
เอาง่ายเว้ย คุณสวนมันไปปืนใหญ่มาสวนกลับมาเป็น missile อ่ะ
โจ
ไอ้เหี้ย
โอเคแล้วว่าพวกเราไม่น่ารอดแล้วล่ะ
ไอ้ได้อยู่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 ลองดู
ลาก่อน
ทุกอย่างมีความหวังหน้า
อยากไม่ความหวังถึงความหวังน่าจะ
ใช่แล้วความหวังส่วนใหญ่มันก็จะกลับสลายในที่สุดใช่ไหมล่ะ
ถึงความหวังอันนั้นถึงความหวังอันนั้นจะริบหรี่แค่ไหนเว้ยแต่เราก็ต้องสู้ให้ได้เว้ย
เออทำไมบ้านกูมีความหวังแล้วกูก็รู้สึกอยากตัดไปก่อนที่กูจะเจ็บวะ
<laughs>
เออ
รู้ว่าเดี๋ยวกูจะกลายเป็นโซโล่รอแล้วเนี่ยเพราะว่าใครบางคน ไม่ตาย
เดี๋ยวจะ ยัง
แก๊สคุณแก๊สไม่หยุดบินมันเลือดจะเพิ่มไหมล่ะ
ไม่ใช่คือบินมาหาที่หลบก่อน เดี๋ยวแม่งเจ็บเดี๋ยวนี่ก่อนบินมาที่หลบแล้วเติมเลือด ปล่อยมันเติมเลือด
ตอนรอสตันเอ้ยคุณแก๊สคุณแก๊สคุณแก๊ส สวยสวยสวย
เอ้ย โอ้ยเต็มหลังเลย
มีตัวสตันก็ตีได้เว้ย
สวยโอ้ยได้อยู่
โอเค
ได้อ่ะ
จบคลิปป่ะ
เดี๋ยวจบคลิปเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเดี๋ยวได้ดาบมาด้วยเว้ย
ดาบโคโค่ อ่ะมันไม่ใช่สีแดงนะสีฮาคิโคแคสเป็นสีแดง
หก
เดี๋ยวมาเมื่อไหร่
ฮะ
จะมีฮาคิสีแดงเมื่อไหร่กัน
ซื้อน่ะ
รับไม่ได้
คือ
อย่างนี้ต้องคอมโบอัด
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รับไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้มาดีว่าให้จ้วงเลยดี
ไอดาบอันนี้
จ้วง จ้วง
ดาบอันนี้กับเซเบอร์ไอ้ไม่ใช่เซเบอร์ดิอันนั้นอ่ะอันไหนดีกว่ากันนะ
ไอ้เช่นนี้มันตีเร็วกว่าแต่ว่าเซเบอร์แรงกว่า
เลย ไม่ใช่เซเบอร์ดิเล่นกับคู่ผู้ผิด เออ เย่จะตายจะตายจะตาย เอาพิษไปกินรอบหนึ่ง
แม่นมากคุณแคทยิงมาตั้ง9 นัดโดนกูตั้ง2 นัดเนี่ย
มันอยู่ไกลมันไกลเอาอะไรมากมันไกล skill มันยิงใกล้
ใช่ไง skill มันไกลใช่แคท skill มันไกลอะไรเนี่ย
คุณแก๊สอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่โดนหรอวะ
มันใกล้ skill มันใกล้ ไม่ใช่ไกลบอกว่าใกล้ไม่ใช่ไกล
ได้ยินว่าไกลถ้าได้ยินบวกหนึ่ง
ไอ้ไม่โดนหรอก
ถ่ายคลิปกับ2 คนจริงด้วย
ใช่เลย
เยี่ยม
ใช่
คือตอนแรก
เฮ้ยไม่ให้จ้วงแล้วดี
เอ้ยเอ้ย
เออเจ็ดจุด เออถึงไม่จะ7.7แต่มันก็ใช้ดีแล้ววะ
เฮ้ยทำไมใช้กับคุณแคทแม่นจังวะ
ก็ผม
ไม่ใช้กับลูฟี่นะไม่เคยโดนเลย
เอาอะไรมากล่ะ ยังไม่พิวขนาดนั้น
แคท ลองยิงกระสุนพิษมาสิโอ้
skill X ไกล
เย่
skill X ยิงไกลได้
ชิ้นมียิงไก่ไหนบอกตัวเองยิงไก่วะแล้ว
หมายถึง skill Z อะ skill Z อะยิงใกล้แต่ skill X อะยิงไกล เนี่ยยิงไกล อันเนี้ยยิงไกล
สกายแคมป์สกายแคมป์แคมป์บนฟ้า
เห็นหน้า
โอ้โหให้ผมสวนด้วยหมัดไหมสักหน่อยไหม
<laughs> ตายมองเลย
2 skill ก็ได้นะ
มองเทงกันมองเลยเลือดมันยังไม่เต็มอ่ะ ถ้าเปิด skill เผาทันก็คงรอดได้อยู่
แปลซูชิตะมาแป๊บ
แค่ skill นี้ skill เดียวก็เหลือกินแล้วอะ
คุณแคท
แค่ skill นี้ skill เดียวก็คงเหลือกินแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราซูชิตะมาเล่นด้วยนะแป๊บนึงรอก่อน
โอเคมาเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วเร็วๆหน่อย เดี๋ยวปิดคลิปละงั้นปิดคลิปก่อนก็แล้วกัน มาปิดคลิปกันก่อนใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยเบาจังเลยคุณแคทตี ทำไมตีคุณแคทเบาจังวะ
ของนุ่งงามเปล่า โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเอาเพียงเท่านี้ผมเดี๋ยว part หน้าผมจะไปโลก3กันนะผมแล้วก็ไม่รู้ว่าตีอะไรกันที่โลก3เนาะ อาจจะเป็น
โอ้ฟักคอมบลีวิดอนเน็ต
อาจจะเป็นบอสแอดมินก็ได้หนูไม่ก็การสักอย่างนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจออะไรที่โลก3เนาะ
ไอ้เชี่ยนั่นถ้าดูไม่ผิดนั่นมันเรือโม
โอเคผม บายครับ
คุณแคท